จะมาทำความรู้จักกันในส่วนของอนุสรณ์108 ปี หรือว่าอนุสรณ์108 ปีนะพี่นาจัดสร้างขึ้นเมื่อปีวันที่ 22 มิถุนายน 2523 นะพี่นาองค์นี้จะเป็นในส่วนของล่ำเศียรโตนะพี่นาเป็นยอดปรารถนาของหลายๆท่านนะพี่นาวันนี้มาดูกันว่าจะยิ่งใหญ่อลังการสมชื่อหรือเปล่า แล้วก็มาดูในส่วนของจุดแยกบล็อกแยกพิมพ์ แล้วก็ในส่วนของการดูเก๊แท้นะพี่นาการดูเก๊แท้ส่วนมากแล้วในส่วนของ108 ปี ให้เน้นที่เนื้อและผ้าทิพย์นะพี่นา องค์นี้แทบไม่ต้องลงกล้องเลยเศียรกลมใหญ่โตสมชื่อเลย เศียรใหญ่กลมบล็อกเลยจะเป็นล่ำเศียรโตการดูล่ำเศียรโตเบื้องต้น ก่อนที่จะลงกล้องไฟทำไมดับก่อนที่จะลงกล้องให้ดูสังเกตเบื้องต้นเลย องค์ท่านจะเป็นองค์ที่ใหญ่ องค์ท่านจะใหญ่กว่าพิมพ์อื่นๆจนเห็นได้ชัดเลยนะการนั่งขององค์ท่านจะเป็นพระที่นั่งค่อนข้างตรง แล้วก็เศียรจะกลมใหญ่โตมาหือมากว่าพิมพ์อื่นเศียรจะเป็นลักษณะกลมเลย จะไม่เป็นเหมือนพิมพ์อื่นพิมพ์มันจะเป็นทรงลีๆนิดๆองค์นี้เป็นเศียรที่กลมแนวเลย เหมือนมะนาวผ่าครึ่งเลยพูดได้เห็นภาพนะพี่นาสัดส่วนองค์ท่านโดยรวมจะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ในส่วนของเส้นผ้าทิพย์จะเป็นเส้นผ้าทิพย์ค่อนข้างบาง บล็อกนี้ต้องบางเส้นผ้าทิพย์ห้ามหนา ที่สำคัญห้ามมีแขนจุดตรงนี้นะ เพราะว่าเขาจะไปเกี่ยวโยงกับในส่วนของแขนจุดต่างหาก เพราะฉะนั้นอย่าไปฟังองค์นี้ดีกว่า อย่าไปโยงกับพิมพ์อื่น สรุปง่ายๆคือดูสัดส่วนโดยรวมเป็นพระที่ใหญ่มากกว่าพิมพ์อื่นๆนะพี่นะแล้วก็เส้นผ้าทิพย์ลักษณะจะเป็นคมบาง แล้วก็เศียรจะกลมใหญ่เหมือนมะนาวผ่าครึ่งเลย ขอบข้างจะหนาพิมพ์นี้นะพี่นะขอบข้างจะหนาหลังจะออกไปทางตึงเลยขอบข้างจะหนามากและหลังก็จะตึงมากเลยสำหรับพิมพ์นี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของจุด ในการดูเบื้องต้นจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าแบบนี้เห็นแบบนี้แล้วโอกาสล่ำโตมีโอกาสสูงมาก ทีนี้เรามาเก็บรายละเอียดกันว่า ดูตรงไหนเพิ่มเติมไปอีกนะพี่นะ เบื้องต้นดูเลยเศียรนี่กลมใหญ่ป๊อกเลยสำหรับองค์นี้นะพี่นะใหญ่มากใหญ่จนแบบสุดยอดเลย เศียรจะใหญ่กลมกว่าพิมพ์อื่นอย่างเห็นได้ชัด เนื้อเขาจะเป็นเนื้อออกขาว จะไม่เป็นเนื้อเหลืองฉ่ำเหมือนพิมพ์อื่นๆนะ เพราะฉะนั้นเนื้อก็จะเป็นตัวกำหนดในส่วนของการดูแยกบล็อกแยกพิมพ์ได้อีกทีหนึ่ง ส่วนเส้นผ้าทิพย์จะเป็นเส้นผ้าทิพย์ที่คมบาง จะไม่หนาเหมือนพิมพ์อกล่ำปกติ จะเป็นเส้นผ้าทิพย์ที่คมบาง ลักษณะการคมบางจะเป็นแบบนี้ลักษณะจะเป็นลักษณะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นตวัดขึ้นรับหน้าตักนิดนึงนะ แล้วก็จะวิ่งยาวไปตามปกติ เห็นไหม จะวิ่งยาวไปเลยแล้วจะไม่ได้ช้อนขึ้นรับหน้าตักนะ จะเป็นการวิ่งยาวไปเลย นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ เส้นผ้าทิพย์ต้องเป็นแบบนี้ จดจำลักษณะผ้าทิพย์ให้ดี อันนี้เป็นการดูลักษณะภาพรวมนะ การวางตัวองค์ท่านก็จะเป็นการวางตัวที่สวยงาม ขอบข้างขอบซุ้มจะยิ่งใหญ่ตะการตากว่าพิมพ์อื่นอย่างเห็นได้ชัดเลย ที่สำคัญไฮไลท์ที่สุดก็คือเศียรท่านจะกลมใหญ่มาก นี่ใหญ่กว่าพิมพ์อื่นๆสมชื่อล่ำเศียรโตเลยอันนี้ไม่ใช่จุดจ่ายตังค์ที่สำคัญที่สุดบล็อกนี้จุดเดียวที่ใช้จ่ายตังค์นะแล้วก็ต้องเป็นจุดที่ต้องมีทุกองค์จะมีน้อยมีมากแล้วแต่ถ้าองค์ไหนมีมากก็ถือว่าเป็นพระที่กดได้ลึกแค่นั้นเองถ้าองค์ไหนมีน้อยหรือว่าแผ่วบางก็จะเป็นพระที่กดตำหนิไม่ติดชัดเท่านั้นเองนะพี่นะถ้าองค์ไหนติดชัดราคาก็จะดีหน่อยนี่ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเส้นเสาอากาศบางๆอยู่ด้านบนนี่จะมีนิดเดียวบางๆแต่บางองค์วิ่งยาวไปเลยนะองค์นี้ถือว่ามีน้อยอยู่ในส่วนของเส้นเสาอากาศแต่สุดท้ายเลยในส่วนของสิ่งที่ต้องมีนี่ องค์นี้แทบไม่ต้องลงกล้องเลยตรงนี้จดจำตำแหน่งให้ดีๆจะมีขีดอยู่ตรงเข่าซ้ายหลวงปู่ตรงนี้จะเป็นขีดเหมือนเป็นเสี้ยนหนามยาวๆวางอยู่ตรงนี้จะเป็นลักษณะวางคุกขวางไปเข้าไปหาองค์ท่านเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูอีกทีหนึ่งเบื้องต้นดูในส่วนของข้างนอกไปก่อนเลยแทบไม่ต้องลงกล้องเลยองค์นี้ จุดนี้เป็นจุดตายเลยนะสำหรับบล็อกนี้พิมพ์นี้ในประเด็นจะเป็นจุดตายของเซียนซึ่งไม่มีใครบอกมาก่อนเลยยิ่งได้เป็นเซียนนี่จะไม่บอกเลยเพราะว่าถ้าบอกไปแล้วก็จะทำให้เกิดคู่แข่งขึ้นมาอีกแต่สำหรับผมผมบอกไปเลยนะเพราะผมไม่มีอะไรต้องปิดบังอยู่แล้วนี่แล้วองค์นี้ผมจะไปลงไว้ที่ช่อง YouTube ด้วยสำหรับพี่ท่านไหนอยากจะไปดูย้อนหลังก็ไป ป้า ปึ๊บเห็นไหม ขีดยาวเป็นกิโลเลยสำหรับองค์นี้ขีดใหญ่เลยนี่ขีดใหญ่มาก ลงกล้องไปเห็นเลยเป็นพระที่ตำหนิชัดเจนมากเลยแบบเนี้ยภาษาพระเขาบอกว่าเป็นล่ำโตคามือเลยไม่ต้องไปรู้จุดอื่นเลยสัดส่วนโดยรวมได้แล้วถ้าเกิดว่าตรงนี้ขึ้นมาคือล่ำโตคามือเลยไม่จำเป็นต้องไปดูที่อื่นแล้วนะวินัยอย่างอื่นแค่ดูว่าสวยแค่ไหนเท่านั้นเองนี่แหละตามนี้เลยจบหลักสูตรในการดูในส่วนของอกล่ำเศียรโตนะนี่แบบนี้แหละองค์นี้สวยมาก มาดูอีกทีหนึ่งไล่แผงอีกทีหนึ่ง บึบโอ้เป็นบล็อกพิเศษบล็อกหายากสำหรับพี่ที่เล่นสายเล่นพิมพ์นี้ก็จะรู้ดี จบแล้วนะในการดูพิมพ์นี้นี่เห็นไหมใหญ่เลยสมชื่อ เส้นตรงนี้นี่ยาวมาก แบบนี้เลยกี่แสนครับไม่ถึงแสนหรอกลูกพี่ <laughs> ชมข้าง ชมข้างได้เลย ป้า ชมข้างชมข้างนี่ข้างจะต้องหนา214เหรอได้เลยได้เลย นี่214ได้เลยอ่ะ